สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน สบายดียามเช้าๆ สบายดี โอ้ย เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย นะผม ตกแฮงเติบ อากาศดีดี จ๊ะเอ๋ <laughs> สาวนักฮຽນน้อย สาวนักฮຽນน้อย สิไปไสลูก
ไปโรงเรียน
จะไปโรงเรียน เจ้าคือไปสวยแท้ มัน 8 โมงกว่าแล้วนี่ <laughs> ไป หมู่ไปหมดแล้ว นี่ย่างออกนี่ก็ได้นี่ โห ผู้สาวสิไปโฮงเฮียน สิไปโฮงเฮียนมื้อแรก มื้อวานนี่ มื้อวานก่อนนั้นเขาเจ้าให้ไปลงทะเบียนเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ไป แต่มื้อนี้เนี่ยสิไปเฮียนจ้า ไปเฮียนวันพฤหัส ตอนแรกว่าวันจันทร์จั่งไป เห็นหมู่ไปแซวๆ แล้วก็ตื่นมาแต่เดิกพุ้น สิไปส่งเพิ่น หนทางเปื้อน เอ้ย ใส่เกิบสีแดงอีก อันเกิบคุณยายซื้อให้นะ แม่ว่าบ่ฟ้าวให้ใส่ ย้านมันเปื้อน มันสิบ่งาม คือได้กระเป๋างามแท้เนาะ
คุณยายฝากมาให้
คุณยายฝากมาให้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณยายดี กระเป๋า
เนี่ยส่ง <laughs> ตะโป่งอันมันเขินปะ ตะโป่งเขินแล้ว ซื้อตั้งแต่ปีแล้ว เห็นฮอดส่ง ชุดเพิ่นนี่คือตั้งแต่ปีแล้ว ไปย่างไวๆ ลูก เขาเข้าหมดแล้วได้น่ะ เข้าโรงเรียนมาแล้ว ซื้อตั้งแต่ปีแล้ว บัดนี้มันเขิน
หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วก็แกล้งโลดเนาะ ทำไมทำอย่างนั้นลูก <laughs> มิดจิลี่ สงสัยเข้าห้องหมดแล้ว
เกิบ
ดึงขึ้นแน่ส่งนะ สายมันสั้นบ่ลูก ย่านบ่ทันโฮงเฮียน <laughs> แล่นแล้ว ได้ยินเสียงหมู่แซวๆ แล่นแล้วเพิ่นน่ะ ระวังล้มลูกหลา ลอยบัดมาแล้วมาพร้อมหมู่เด้อ ยินอยู่ บัดมาแล้วย่างมาทางนี้เด้อลูก บัดโฮงเฮียนเลิกแล้วย่างมาทางนี้เด้อ อีลอยอย่าลงน้ำเด้อ ยินอยู่ บัดเลิกโฮงเฮียนแล้วย่างมาเฮือนเฮาเด้อ บ่ไปเล่นเด้อ บัดเลิกโฮงเฮียนแล้วย่างมาเฮือนเฮา มาเอาน้องซ่อยแม่ใหญ่เด้อ โดย
มันมีของเล่นกันเล่นบ่
โดย
โดย ไปดิ
ซั่นคุณยายบ่ให้รางวัลเด้อ ถ้าเพิ่นเลิกโฮงเฮียนแล้วบ่มาเอาน้องซ่อยแม่ใหญ่
เอาดีดอก
ปะ เฮียนเก่งๆ คันอยากได้รางวัลนำแม่ใหญ่ ฮะ
เขาแอบงามบ่
เบิ่งแน่บักหญ้านี่ยามออก เฮียนเก่งๆ เด้อ คันอยากได้รางวัลจากคุณยาย คุณยายคนใดน้อสิให้รางวัลหลิงหลิงน้อ หลิงหลิง
มีบุญนำ
ให้กับน้องมีบุญนำ <laughs> ให้น้องนำ ให้รางวัลหลิงหลิง หลิงหลิงไปโรงเรียนมื้อแรกเนาะ ได้ทั้งกระเป๋า ได้ทั้งชุด ได้ทั้งเกิบ ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว ดีแล้วนะลูก
หยังไปนำ
<laughs> ไป ลองหมากหญ้า อย่าไปใกล้หมากหญ้า
บักหญ้าหลายใช่ปะ
อ่ะ ย่างๆ หลายเลยยามหมากหญ้าเนาะ
เขาบ่ตัดบ่
ผู้เสียงแซวๆ อยู่
เขาเล่นบ่
เสียงแซวๆ
เขาเล่นของเล่นบ่
เฮียนหนังสือ ป๊าด พี่น้อง สองแม่ลูกพากันย่างลัดสวนมันมา มาบัดเข้าบ่ได้ อัด ข้ามฮั้วเอา ทางผู้กะเฮ็ดฮั้วลัดแหละ โอ้ย ย่างมาส่งหลิงหลิงบ่ได้ดอกบัดนี้ ต้องขี่รถมาอย่างเดียว ขี่จักรยานไฟฟ้ามาค่ะแนวนี้ ขี่จักรยานไฟฟ้ามาบัดนี้ มาบ่ได้
บอกแล้ว
ใสห้องหลิงหลิงอยู่ไส ผู้ 8 โมงยังบ่ทันได้เข้าห้อง เพราะว่ามันเป็นมื้อแรกเนาะพี่น้อง มื้ออันเปิดโรงเรียนใหม่ซื่อๆ ยังล็อกประตงประตูไว้อยู่ เอ้ย เข้าห้องใดนี่ มาเล่นซื่อๆ บ่จัก มาเล่นซื่อๆ บ่จัก บ่เห็นมีนายครู โอ้ย มาเล่น มาเล่นซื่อๆ แน่ อนุบาลวันจันทร์จั่งมา เมือบ่หลิงหลิง หรือสิอยู่นำหมู่ เมือหรือสิอยู่นำหมู่ ฮะ เมือ ปะซะ เมือเฮา ไปเด้อผู้บ่าวเมือ ไปเด้อ <laughs> วันจันทร์จั่งมาเนาะพี่น้อง เด็กอนุบาลวันจันทร์ค่อยมา โอ้ย หลิงหลิงตื่นเช้า โอ้ย หลิงหลิงมาชมโฮงเฮียน หลิงหลิงมาชมโฮงเฮียนบ่ลูก มาโชว์โตบ่ เมือหาน้องบ่บัดนี้ หือ หันมาก่อน เมือหาน้องบ่บัดนี้ โดย ดีใจอยู่ได้มาโฮงเฮียน ดีใจ ดีใจ ทางใดครูบ่มาซ้ำ วันจันทร์พุ้น วันจันทร์แม่มาส่งใหม่ หือ อีลอยเข้าห้องนี้บ่ โอ้ย อีลอยจื่อเซยตั้งแต่ปี 1 <laughs> มาอยู่ 3 มื้อก็ยังจื่อเนาะ มาเข้าโฮงเฮียน 3 มื้อยังจื่อว่าอยู่ห้องนี้ พุ้นแหล้ววันจันทร์พุ้นลูก เดี๋ยวแม่สิมาส่ง เดี๋ยวสิขี่จักรยานไฟฟ้ามาส่งบัดนี้ มาทางนี้มาบ่ได้ โห มีแต่ฮั้ว ไปหั้นก็ฮั้ว ให้อันอยู่เล่นนำหมู่ก็บ่อยู่บัดนี้ อยากเมือ อยากเมือหาน้อง พออยู่ก็บ่มีผู้เฝ้าคือเก่า อยู่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังคือเก่า อุ้มอีเฒ่าข้ามฮั้ว
เอ้า
อุ้มอีเฒ่าข้ามฮั้ว ไปเมือ ย่างเลาะป่ามันเมือบัดนี้
ยุง
ฮะ
ยุง ยุง ยุงหลาย
ยุงหั้นแหละเฮ้ย ทั้งยุงทั้งมดคันเลยนี่ โอ้ย ส่ำอุ้มน้องมีบุญ กอดดีๆ กอดอีแม่นี่ กอดดีๆ จักหน่อยหลุดนะ กอด
ก็คือน้องอยู่แบบนี้วะ
นี่ปู วันจันทร์จั่งมาใหม่เนาะ โดย
โดย
คือบ่อยู่เล่นนำหมู่ซะลูก เป็นหยัง
บ่มีเด็กน้อย
บ่มีเด็กน้อย มีแต่ผู้ใหญ่บ่ บ่มีหมู่บ่ มีแต่ผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่ห้องใหญ่
อยู่ห้องน้อยดิ อยู่ห้องน้อย
โอ้ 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 โอ้ย มื้อหน้าบ่มาแล้วเด้อทางนี้ ยอมแล้วจ้า
ยอมอีกเหรอ มาทางนี้นะ
ยุงก็หลายเด้นี่
มาทางนี้นะ หนูบอกแล้ว
<laughs> ว้าย
อิหยัง
เกือบล้ม เหยียบหมากหิน เกือบปาหลิงๆหงายท้องปังงาง โอ้ย อุ้มบัดอุ้มอีเฒ่าเนาะ แม่ อีลอยอย่าเหยียบเด้อเสือก อันนี้เด้อ ลวดนี่มีไฟเด้นี่ เขาเฮ็ดไฟลัดงัว ลอยอย่าเหยียบ อย่าซูนมันเด้อ มันช็อต เห็นอยู่ นี่มันช็อตเด้นี่ เออ ช็อตตายพุ้นเด้นี่ เออ นี่ อีลอยมา อีลอยอย่ามาเล่นใกล้เด้อ ถ้าเห็นลวด คันเห็นลวดมัดถุงยางแบบนี้ ลอยอย่าใกล้เด้อ มันช็อต มันไฟดูด จุดๆๆๆ โลด ปะ เมื่อย เมื่อยเด้ อุ้มเท่านี้ก็เมื่อย ปะ เมือมาไว้ บ่ เอาไว้มามื้อวันจันทร์เจ้าก็ได้ ถือน้ำมาพร้อม มาทางนี้ ป๊าด ข้าวงามอีหลี ผู้ตัวน่ะออกแหละ สีกระแด พอดีแหละ เมือเอาน้อง น้องกำลังตื่น กำลังหิวนม แน่งัวมาแล้วผู้ เห็นอยู่ เห็นอยู่ทางหน้าผู้ งัวนั่น พู้น
งัวมาแล้ว
โอ้ย ยุงกินฮอดหัว ป๊าดโถ เบิ่งแน่นี่ นี่ จะมายุงลาย ยังกระเดียกกระด้อ ผู้กินจนเลือดปะ <laughs> เขาสิว่าหัวแตกซะแล้วนี่ เลือดยุง โอ้ย โพด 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 ยุงลาย กินผัดกินหม่องแหวกผมพอดีเลย โอ้ย มื้ออื่นนี่บ่แหวกเลยเด้อ มัดเอาพอส่ำนะ คันอยู่ คันอยู่ แน่ กินจนเลือดแตก
จ้ะ
เลือดเห็นในหัวมันนี่ ในหัวลิงนะเลือด มันกินหัวเลือดลิง
อยากเลือด หากินบ่
ปะ ย่าง
แม่อย่ามาห้อง แม่อย่ามาห้องยุงเด้อมา
มาแล้ว มาแล้ว ถามว่าสิอยู่เล่นนำหมู่หรือสิเมือหาน้อง เมือหาน้องว่าซั่น บ่อยู่ มาลูก แกะออกบัดนี้ ไปแกะออกเสื้อขาวน่
ะ เดี๋ยวแกะให้ แกะเป็นอยู่
แก้วพรคือบ่ไป เออ วันจันทร์จั่งไป วันจันทร์จั่งไปเด้อ วันจันทร์จั่งไปโรงเฮียน มาสู่ลิงเด้
อ สิขี่รถถีบไฟฟ้าพาลิงไป
เออ <laughs> แกะออกลูก ถงน่ะไปเก็บอยู่ตู้ตัวเอง ลิง เอาถงไปเก็บอยู่ตู้ตัวเอง
ลิงไปมุกบ่จักว่าเขาปิด ลิงไปโรงเฮียนน่ะ
แม่น มื้อวานนี้เขามาจดชื่อก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง ก็เลยพาลูกไปมื้อนี้ นี่ถงนำมาไว้นี่ ลูกเอาไว้เฮียนหนังสืออยู่นี่
ไปมุกเขาได้กินเบอร์เกอร์นะ
มาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อป้าลุง
สบายดี
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บักหล้าแหน่เด้อ พู้น <laughs> สบายดี
แล้ว ดีดังๆ